สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวง ดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม 2565 คลิปนี้เป็นคลิปความรักจัดหนักจัดเต็มของทุกๆราศีนะคะ อยากจะบอกว่าใครที่ผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยหรือวันเดือนปีเกิดแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีช่อง YouTube Somma Taro ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนาย ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง หากชื่นชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนโสด คนมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดังนั้นถ้าอยากดูดวงเพิ่มเติมสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ 1 คำถามก็ดูได้ ราคาดูดวง 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท คอนเซปต์ส้มมะพยากรณ์ทุกคำถามมีคำตอบ อยากดูดวงเรื่องไหนทุกใจเรื่องไหนทักแชทมาได้ กรณีโทรคุยเริ่มต้น 299 บาท 20 นาที และถ้าใครสนใจวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง 239 บาท อยากเสริมดวงเรื่องไหนจัดให้แบบไม่อั้นไม่บวกเพิ่มทุกกรณี แล้วถ้าใครสนใจจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลทำพิธีทุกเดือนนะคะ ชุดละ 199 บาท กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีชาวราศีพฤษภค่ะ ดวงความรักเดือนพฤษภาคม 2565 คลิปนี้เน้นเฉพาะความรักนะคะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลย คนโสดทำไมจู้จี้จังเลยช่วงนี้ ทำไมจู้จี้เพราะมีอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่า สัญลักษณ์ของการที่เราคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ จู้จี้จุกจิกและค่อนข้างที่จะกะเกณฑ์ ต้องบอกคนโสดชาวราศีพฤษภว่า ถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ไหว คุณก็เลือกไปเรื่อยๆก่อน ไม่มีใครบังคับว่าคุณจะต้องมีแฟนวันนี้ มีแฟนพรุ่งนี้ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย เหมือนตัวคุณเองก็โฟกัสไปที่เรื่องของการงาน โฟกัสไปที่เรื่องของการลงทุนน่ะ ไพ่ที่เกี่ยวกับการงาน ไพ่ที่เกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน ประกอบกับ คนราศีพฤษภที่เป็นโสดเนี่ย ก่อนหน้านี้เหนื่อยนะ เหนื่อยกับความรักมาเยอะ ปัญหารักซ้อน ปัญหารักสามเศร้า ถ้าอยู่คนเดียวเงียบๆเหงาๆ แต่เราสบายใจมากกว่าแบบนั้นก็ดี แต่มันก็มีอยู่นิดนึง คิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องเก่าๆ บางครั้งก็โอ๊ยรื้อฟื้นอะไรต่างๆนานา ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเลือกที่จะสุข สุขด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไประลึกถึงอดีต แล้วช่วงนี้ถ้าคิดเรื่องงาน ถ้าคิดเรื่องการลงทุน ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ เพราะว่าท้ายที่สุดถึงแม้ความรักจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่เรื่องอื่นชีวิตของคุณจะอยู่ดีกินดีในเดือนนี้ เพราะฉะนั้น คนโสดยังไม่ต้องอะไรกับความรักมากมาย ลืมความเจ็บปวดในใจได้ก็พอ แล้วจงอย่าคาดหวัง ถ้ามีคนเข้ามาดูให้ดีไม่เอาคนมีเจ้าของ ถ้ามีคนเข้ามาดูดีๆ ไม่ต้องรีบร้อน สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่ก็บอกอยู่แล้ว มันไม่เลิศนะ มันไม่เลิศนะ ไม่ชัดเจนก็คือยังไม่ชัดเจน เราคุณจะไปชี้นิ้วออกคำสั่งได้ไหม ไม่ได้หรอก คุณต้องเป็นแบบนั้น คุณต้องเป็นแบบนี้ คุณต้องรักฉัน คุณต้องชัดเจนกับฉัน คุณต้องเลือกอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่เลือกก็คือไม่เลือก บางครั้งอ่ะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณตั้งแต่วันแรก ต่อให้รอคอยเวลาอะไรยังไงหลายสิ่งหลายอย่างผ่านไป เขาก็ยังไม่เลือกอยู่ดี เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองว่าจะอยู่ในสภาพนี้ต่อไปไหม หรือจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบสวยๆ แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันยังไม่ใช่ ฉันให้เวลา ฉันให้โอกาสกับตัวเอง ได้เลือกสิ่งใหม่ ได้ประเมินสิ่งใหม่ ดีกว่าเหมือนรดน้ำอะลงบนตอไม้ที่ตายแล้ว แล้วมันไม่ได้ก่อเกิดนะคะ สำหรับคนมีคู่ คนระมัดระวังเรื่องของ ความจู้จี้ขี้บ่น คนราศีพฤษภจำไว้ไม่มีใครชอบคนขี้บ่น บ่นให้น้อยลง คาดหวังให้น้อยลง ไม่มีใครได้ดั่งใจเรา 100% และไม่มีใครบังคับจิตใจใครได้ จงยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ แล้วจงทำใจยอมรับข้อเสียของกันและกัน ไม่อย่างนั้นคนที่ทุกข์ใจก็คือคุณ หรือไม่เช่นนั้นทะเลาะกันบ่อยๆ จู้จี้มากๆ มันจะนำมาซึ่งปัญหาการนอกใจ ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวง ทำบุญกับมูลนิธิโรคหัวใจ กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม คลิปนี้ดวงความรักจัดหนักจัดเต็ม ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไร เอาคนโสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยสิ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำตัวให้น่ารัก ทำตัวให้สดใส ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ ถ้าทำตัวหยิ่งหยิ่งทำตัวแบบเข้าถึงยากอย่างเงี้ย คนเราบางคนน่ะ first impression ต้องมี ถ้าคุณทำตัวหน้านิ่ง หน้านิ่วคิ้วขมวดและดูน่ากลัวนะ เป็นคนน่ากลัวแล้วใครจะกล้าเข้าหาคุณ มาทั้งราชินีดาบมาทั้งนักรบอ่ะ การเป็นคนเก่ง การเป็นคนแกร่ง การเป็นคนชอบลุยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีมันใช้กับความรักไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น คำพูดคำจา พูดจาให้น่ารัก พูดจาให้อ่อนหวานนะคะ คนราศีมังกรซอฟต์ๆหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาอะไรให้มันดูแบบนุ่มนวลน่ารัก เพิ่มเติมความอ่อนหวาน เพิ่มเติมความโรแมนติก แล้วลดความเกรี้ยวกราด ลดความบู๊ลงสักนิดหนึ่งนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนในเครื่องแบบ ตำรวจทหาร สจ๊วต แอร์โฮสเตส นักบิน หรือบางคนพบรักต่างแดน ต่างชาติต่างภาษา ถ้าเป็นอุปสรรคของคนโสด 1 ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารกับคนใหม่ๆที่จะมีเข้ามา 2 เป็นความรักที่มีระยะทาง สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณถามตัวเองก่อนทุกวันนี้มันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นไหม ไม่ชัดเจนไม่เป็นไร แต่รักเราเท่ากันหรือเปล่า ถ้ารักเราไม่เท่ากัน คุณก็คงต้องถามหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง จริงๆเนี่ย คุณเป็นคนไม่ค่อยแคร์คน คุณเป็นคนไม่ค่อยแคร์ใคร เพราะฉะนั้นไม่รักก็เทค่ะ ไม่รักก็หันหลังให้ ไม่รักก็เชิดค่ะ บางครั้งความพยายามอาจจะใช้กับความรักไม่ได้ ถ้ารักเราไม่เท่ากัน แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาได้เลย ไปตายเอาดาบหน้าไม่ต้องเสียเวลากับคนที่ไม่ชัดเจน สำหรับคนมีคู่ชาวราศีมังกรควรมีเหตุผลให้มากกว่านี้ ต่างคนต่างเป็นผู้ให้ที่ดี ต่างคนต่างเป็นผู้รับที่ดีจะดีมากๆ ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสาร เข้าใจไม่ตรงกัน รักระยะใกล้ รักระยะไกล ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่คนจะเป็นคู่กัน นอกเหนือจากความรัก คุณควรมีเหตุผล แล้วต้องระมัดระวังคำพูด จะเป็นคนไม่ง้อคน จะเป็นคนไม่ง้อใคร พูดไปแล้วมาเสียใจในภายหลัง พูดไปแล้วไม่รักษาน้ำใจ ไม่ถนอมน้ำใจคนรักคู่ครองของคุณ แบบนั้นไม่ได้ พูดจาหวานๆหน่อย โรแมนติกบ้าง ลดทิฐิ ลดอีโก้ ลดความมั่นใจ แล้วก็ลดความเอาแต่ใจลง แล้วความรักจะดีค่ะ ทำบุญที่เกี่ยวกับคนเร่ร่อน คนขอทาน คนจรจัด สถานสงเคราะห์ หรือทำบุญกับเด็กกำพร้าเป็นการเสริมดวง สนใจดูดวงส่วนตัว 1 คำถาม 39 บาท เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ สวัสดีชาวราศีกันนะคะ ดวงความรักเดือนพฤษภาคม 65 ราศีกันสำหรับคนโสด ช่วงนี้บ้าการบ้างานยังไงไม่รู้ สนุกสนานล้านลาไปก่อนก็ได้ ความรักที่เกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนาน รักตัวเองดีที่สุดตอนนี้ ได้กิน ได้เที่ยว ได้ใช้ชีวิต ดูมีความสุข ดูสนุกสนาน แนะนำว่ามันไม่พร้อมที่จะมีใครจริงๆตอนนี้ บางทีคนราศีกันก็พร้อมที่จะเปิดใจ แต่สุดท้ายถูกทิ้งไว้กลางทางตลอด ถูกเทไว้กลางทางตลอด ก็ไม่แน่ใจว่าบางทีมันเกี่ยวกับอารมณ์ของคนราศีกันหรือเปล่า เป็นคนไม่ง้อคน เป็นคนไม่สนใจใคร หรือบางทีคำพูดของคนราศีกันเอง นิสัยของคนราศีกันเอง มันหาคนที่จะเข้ากับคุณยาก เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ย บางทีเจอคนที่มีความต่างมากเกินไป ซ้ายจัดขวาจัด ไม่มีจุดตัด ไม่มีจุดกึ่งกลาง มันเลยรู้สึกว่าไปกันได้ยาก แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนจู้จี้จุกจิก เป็นคนจู้จี้ขี้บ่นด้วยแล้ว โอ๊ย หัวจะปวด หัวจะปวดมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะยอมรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต หรือยังไม่เจอคนที่ดี คนที่เคมีตรงกันน่ะ กินเที่ยวใช้ชีวิตสนุกสนาน ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ใช้ชีวิตให้มีความสุขก่อนแบบนั้นก็ได้ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถามตัวเองก่อน เขายังรักสนุกอยู่หรือเปล่า หรือตัวคุณเองก็รักสนุกอยู่ คำว่ามันไม่ชัดเจนน่ะ ใครเป็นฝ่ายไม่ชัดเจน คุณไม่ชัดเจน หรือคุณคนนั้นไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นไพ่มันเป็นไพ่ถูกทิ้งถูกเท ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน ความรักเป็นการกระทำของคนสองฝ่าย มันควรจะต้องมีจุดตัด มันควรจะต้องมีจุดกึ่งกลางระหว่างกัน ถ้ามันไม่มีจุดตัด ถ้ามันไม่มีจุดกึ่งกลางระหว่างกัน มันก็พูดยาก อันนี้ขอพูดเหมารวมไปถึงเรื่องของคนที่มีคู่ คนมีคู่ราศีกันช่วงนี้อารมณ์ร้อนใจร้อน ก็ไม่แน่ใจว่าคุณใจร้อน ก็ไม่แน่ใจว่าแฟนของคุณอารมณ์ร้อนหรือเปล่า แต่ดูแล้วถ้ามันไม่แฮปปี้ พากันออกไปเที่ยว พาไปกันสนุกสนานลันลา ไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจ บางคนเหนื่อยงาน บางคนเครียดเรื่องงานแล้ว มันมีปัญหาทะเลาะกัน หรือบางทีช่วงนี้แฟนเอาแต่ใจต้องใช้ความอดทนให้มาก ถ้าไม่อดทนมีสิทธิ์แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน เพราะว่าไพ่ห้าดาบเป็นไพ่ยอมหักไม่ยอมงอ แต่ถ้าคุณยอมได้หรือแฟนยอมคุณได้ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ปล่อยปลาเสริมดวงหน่อย ทำบุญที่เกี่ยวกับใบมีดโกนหรือของมีคมเป็นการเสริมดวงก็ได้ แล้วอะไรอะไรจะดีขึ้น คนราศีกันมีคู่ต้องอดทนให้มากๆ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ย้ำว่าไม่ใช้อารมณ์ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ